และสำหรับใครนะคะที่ชักจะมีความสงสัยว่าเอ๊ะคู่ของเราเนี่ยมีความเสี่ยงในการมีมือที่3หรือเปล่าคือคนทุกคนมันมีเซนส์เนาะใช่ไหมแต่ถ้าเรารู้สึกแบบนั้นนะคะคลิปนี้อาจารย์จะมาบอกว่าฮวงจุ้ยอะไรที่ มีอยู่ในห้องนอนแล้วมีความเสี่ยงในการมีมือที่3มากที่สุดอยากรู้ไหมอยากรู้พิมพ์อยากรู้ไว้นะคะและสิ่งที่สำคัญก็คือว่าพลังงานฮวงจุ้ยในห้องนอนมักจะสะท้อนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์สุขภาพแล้วก็ในเรื่องของเงินเก็บด้วยนะคะดังนั้นแล้วเนี่ยฮวงจุ้ยที่สำคัญและเราไม่ควรมีอยู่ในห้องนอนเลยนะแบบว่าเสี่ยงมากต่อการมีมือที่3คือการที่เรามีกระจก หันเข้าหาเตียงค่ะไม่ว่ากระจกนั้นจะเป็นกระจกโต๊ะเครื่องแป้ง กระจกตู้เสื้อผ้า กระจกจากห้องน้ำกระจกจากตู้ที่มันสะท้อนกระจกอะไรก็แล้วแต่ไม่ควร ที่จะหันเข้าหาเตียงเด็ดขาด นะคะไม่ว่าอยู่รอบเตียงหรืออยู่บนเพดานหรืออยู่ตรงไหนก็แล้วแต่นะคะไม่ได้อย่างเด็ดขาดเอาเป็นว่า เรานอนอยู่บนเตียงแล้วเราเห็นกระจกอันไหนแล้วมันมีเงาอยู่ในนั้นเสี่ยงมากนะคะอันนี้เป็นสถิติที่อาจารย์เก็บมานานว่าตอนแรกอาจารย์ว่ามันจริงหรออะไรเงี้ยแล้วอาจารย์ก็เก็บสถิติมากว่า20 ปีปรากฏว่ามันจริงคุณขาบางทีอ่ะเขามีตั้งนานแล้วเพิ่งมารู้ทีหลังเถียงว่าไม่มีไม่มียังไงก็ไม่มีสุดท้ายมีจริงๆเพราะนั้นวันนี้ ป้องกันไว้ดีกว่าแก้ไขจริงไหมคะแล้วถ้าวันนี้นะคะเราจะ ทำยังไงดีก็ย้ายกระจกอันนั้นออกนะคะถ้าคุณย้ายได้แต่ถ้าย้ายไม่ได้เราก็เอารูปภาพนะคะหรือฟิล์มขุ่นมาปิดกระจกอันนั้นไว้ไม่ให้มันสะท้อนที่แบบว่านอนอยู่บนเตียงแล้วเห็นกระจกอยู่ตรงไหนเนี่ยเพราะว่านอกจากว่ามันจะทำให้เราเสี่ยงต่อการมีมือที่3แล้วเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าหลับไม่สนิทด้วย นะคะมันก็จะหลับไม่สนิทมันก็จะมีอาการประสาทขี้บ่นขี้จุกจิกวิตกกังวลสารพัดอย่างนะคะซึ่งมันไม่ดีแน่นอนนะคะและทั้งวันนี้พอเราแก้แล้วเนี่ยใครถามอาจารย์ว่า อาจารย์คะ แล้วหนูอยากได้ของมงคลเสริมดวง ด้านความรักมีอะไรบ้างถ้าวันนี้คุณเริ่มมีปัญหาแล้วอาจารย์แนะนำนะคะให้ใช้โมบายฮวงจุ้ยนกคุ้มนะคะแขวนไว้หน้าบ้านเลยทุกคนที่เดินเข้าบ้านต้องผ่านอันนี้นะคะตัวคลื่นของกระแสของ ท่อโมบายนะคะแล้วพลังงานที่อาจารย์ปลุกเสกไปไว้ให้เนี่ยเขาจะปัดเป่าพลังงานที่ไม่ดีออกไปนะคะลดน้อยถอยลงจากมากกลายจากหนักกลายเป็นเบาจากเบาให้มันหายไปนะคะและอย่างที่สองนะคะอาจารย์แนะนำให้ใช้โมบายฮวงจุ้ยเป็ดแมนดารินแขวนไว้ที่ใกล้ๆกับห้องนอนนะคะด้วย คลื่นของมันนะคะที่มีการสะท้อนเนี่ยมันก็ช่วยกระตุ้นพลังงานของความรักเพราะว่าเป็ดแมนดารินเป็นสัญลักษณ์ของความรักอมตะใช่ไหมเรามีคู่เราก็อยากมีความรักอมตะกันทั้งนั้นนะจริงไหมใครอยากจะเปลี่ยนคู่บ่อยๆไม่มีใครอยากเปลี่ยนหรอกนะดังนั้นเนี่ยวันนี้เป็ดแมนดารินเนี่ยพลังงานของเขาจะช่วยได้และอยากให้คุณลองพิสูจน์ดูนะคะเอาไว้ที่ใกล้ห้องนอนนะคะเป็นเป็ดแมนดาริน2ตัวแขวนคู่กันและส่วนที่3นะคะอาจารย์ก็แนะนำว่า คนจะใช้น้ำหอม คนเราบางทีเราหน้าตาดีอะแต่ว่ากลิ่นตัวเราเหม็นนะ แบบบางคนเหม็นเหม็นเค็มเหม็นเกลือเหม็นสาบเหม็นเขียวมันมีหลาย เหม็นเหงื่อเหม็นอะไรก็ไม่รู้อะแต่เราลองคิดดูว่า เราอาจจะหน้าตาไม่ดีแต่งตัวอาจจะธรรมดาแต่ว่าตัวเราหอมอะเป็นเราอะเราไปเดินที่ไหนอะหรือว่าเราอยู่ในบ้านอะแล้วเราตัวหอมมีแต่คนอยากกอดไหมคะแน่นอนว่าใครก็เรามีคู่เนาะเราก็อยากให้เกิดความ ใกล้ชิดมากขึ้นนะคะแล้วก็มีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนนะคะดังนั้นอันนี้อาจารย์แนะนำนะคะน้ำหอมที่เสริมดวงคนที่ กำลังสงสัยว่ามีความเสี่ยงไหมหรือคุณอาจจะไม่สงสัยหรอกแต่คุณรู้สึกว่าอยากให้กระชับความรักมากยิ่งขึ้นนะคะก็คือน้ำหอมลาเอมเป็นน้ำหอมพลังแห่งความรักความรักดีๆที่ไม่ใช่แค่เรื่องของเสน่หานะคะและน้ำหอมเบอร์ที่แนะนำก็คืออันดับแรกนะคะจะเป็นน้ำหอมเบอร์3จริงๆของอาจารย์มี10กลิ่นนะมีเบอร์1ถึงเบอร์10แต่ว่าถ้าเป็นกระชับรักโดยตรงเนี่ยจะเป็นเบอร์3ก็เป็น Sugar Sugar สำหรับคนที่แบบบ้างานอะต่างคนต่างทำงานไม่ค่อยหวานกันเลยใช้เบอร์3นะคะ Sugar Sugar และเบอร์4นะคะWonderful Tonight สำหรับกลางคืนที่เรารู้สึกว่า มันเฉยชามันน่าเบื่อมันเซ็งมันแบบเบื่อขี้หน้าแล้วไม่อยากนอนกอดกันหรือไม่อยากแบบว่าใกล้ชิดกันมากเนี่ยใช้เบอร์4 Wonderful Tonight แล้วก็เบอร์5นะคะก็คือ Close to you คุณอาจจะใช้สลับกันก็ได้นะวันนี้ใช้นี่พรุ่งนี้ใช้นี่มันบางทีอ่ะคนเบื่อกลิ่นเดิมๆอ่ะคุณเคยได้ยินไหมคะเบื่อกลิ่นเดิมๆเรียกว่า close to you ชื่อก็ตามความหมายคือทำให้เราใกล้ชิดกันมากขึ้นนะคะแล้วก็ใช้เบอร์6ก็คือ Marry Me Marry Me เนี่ยจะเป็นน้ำหอมที่ค่อนข้างกลิ่นค่อนข้างหวานนะคะที่เหมาะสำหรับคนที่แบบรู้สึกว่าเราใช้มา 3-4 กลิ่นในละแล้วเราอยากให้แบบรู้สึกว่าเหมือนวันแรกของการแต่งงานเหมือนวันแรกของการที่เราแบบรักกันอย่างเงี้ยก็แนะนำเบอร์6 Marry Me นะคะอย่าลืมนะคะของมงคลที่เป็นพลังงานฮวงจุ้ยดีๆเนี่ย ต้องของมงคลอาจารย์เมย์มั่นใจฮวงจุ้ยมั่นใจอาจารย์เมย์ค่ะและคลิปต่อไปเดี๋ยวอาจารย์จะลองเอาเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องทิศทางดีไหมเพราะเราอยากรู้เรื่องอะไรอีกคะที่เกี่ยวกับความรักก็คอมเมนต์ไว้ได้นะแล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ใครที่เป็นอยู่นะคะมีกระจกรีบไปปรับแก้เลยนะแล้วคลิปหน้าอาจารย์จะเอาเคล็ดลับในเรื่องของฮวงจุ้ยที่คุณอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนมาฝากอีกนะคะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์แล้วก็ทีมงานและที่สำคัญเราจะได้เจอกันอีกค่ะบ๊ายบาย